แต่ว่าสำหรับท่านนี้ก็มองว่าก็เป็นการทำหน้าที่ของท่านด้วยหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะครับกรณีของคุณกุสุมาลวตีนะสิริโกมุตเนี่ยนะครับที่เดินทางเข้ายื่นหนังสือให้กับกกต.พิจารณาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับที่มันต่อเนื่องมาจากเรื่องของการฮั้วเลือกสวเนี่ยนะหลังจากอ้างว่ามีหลักฐานความเชื่อมโยงเส้นทางการเงินไปถึงนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคซึ่งท่านนี้ก็เป็นลูกชายของคุณเนวินชิดชอบนะครับแล้วก็มีหลักฐานเป็นรูปถ่ายคลิปเสียงที่บ่งชี้ได้ว่า
ค่ะ
คุณอนุทินเนี่ยตอนนั้นเรียกกลุ่มสวไปหาที่โรงแรมแห่งหนึ่งบังคับให้เขียนแล้วก็เซ็นใบลาออกเอาไว้หากทำผิดหรือไม่เชื่อฟังพรรคเนี่ยก็จะมีการเอาใบลาออกเนี่ยคือนำไปเดินเรื่องให้ลาออกไปเลยอ่ะเพราะว่าต้องการให้สวเนี่ยอยู่ภายใต้การสั่งการของพรรค ยืนยันเลยไม่กลัวถูกฟ้องกลับเพราะว่าขนาดความตายยังไม่กลัวเลยไปฟังเสียงบางช่วงครับ
สิ่งที่ดิฉันดิฉันไม่ไม่เคยมีเรื่องที่โกรธแค้นหรือมีเรื่องขัดข้องหมองใจกับบุคคลเหล่านั้นแต่ดิฉันทำในฐานะที่ดิฉันเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เห็นกระบวนการเกิดขึ้นนั้นมัน อุกอาจและมันก็ไม่ ไม่เกรงกลัวฟ้าดินไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวกระบวนการยุติธรรมและณวันนี้ที่เราเห็นแล้วว่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนหรือกระบวนการเลือก องค์กรอิสระ บางคนเป็นคนดีมากค่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ก็หลุดไปจากการที่ฟังคำสั่งของบางสีบางคน
เรื่องนี้เรามีรายงานพิเศษด้วยนะใครที่ดูข่าวภาคค่ำเมื่อวานนี้ก็จะได้ชมรายงานพิเศษว่าเรื่องของการที่แบบมีเรื่องของการฮั้วเลือกสวอะไรต่างๆที่กำลังสอบสวนกันอยู่เนี่ยมันทำให้เกิดเรื่องของรอยร้าวทางการเมืองไทยยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้คุณอนุทินมีท่าทีโมโหเลยยืนยันว่าเรื่องที่เขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องโกหก และรู้จักดีว่าเขาเนี่ยเป็นคนอย่างไรเพราะเขาเคยมาดักรอผมที่สภามาขอเสียงสนับสนุนสวด้วยตอนนั้นแต่ว่าตนเองไม่คุยด้วยหน้าเนี่ยก็ไม่อยากมองที่ผ่านมาพยายามสุภาพมาโดยตลอดแต่ก็มาโดนคนกักขฬะเนี่ยทำแบบนี้ยืนยันพรรคไม่เกี่ยวข้องกับคดีฮั้วเลือกสวและเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองที่พรรคภูมิใจไทยนั้นมีดีจนต้องถูกเจาะยางครับ
ไม่ผิด เขา โกหกตั้งแต่บอกอะไรมาคุยกับผมที่รัฐสภา ผมเนี่ยรู้จักเขาตั้งแต่สมัยอยู่พรรคชาติพัฒนาแล้วเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ การที่ผมปัดปัดบอกให้ไปคุยคนนู้นคือคือนั่นผมสุภาพแล้วจริงๆผม หน้ายังไม่อยากมอง นะ เพราะว่ารู้ว่าเขาเป็นคนยังไง รู้พฤติกรรมเป็นแบบนี้มานานแล้ว ก็ก็ก็ พูดง่ายๆถ้าพูดภาษาหยาบๆนะคือรำคาญบางทีเราเป็นคนสุภาพเนี่ย ก็ก็ก็โดนคนที่ ที่กักขระทำแบบนี้
เลยนะครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ
อย่างที่บอกนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พาดหัวด้วยการแบบเอาคำอะไรขึ้นมาเองนะเพราะว่ามาจากเจ้าตัวเลยนะครับแล้วเราปล่อยเสียงยืนยันด้วยนะว่าพูดคำว่ากักขระจริงๆนะครับนอกจากนี้พรรคภูมิใจไทยก็เตรียมฟ้องกลับนางกุสุมาลวตีด้วยที่ทำให้พรรคเนี่ยเกิดความเสียหายครับจึงจำเป็นต้องออกมาปกป้องนะจากการใส่ร้ายบิดเบือนจากฝ่ายการเมืองผู้ไม่หวังดีที่ดูเหมือนว่าจะมีเจตนาพิเศษจ้องจะทำลายพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่นายณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินจะยื่นให้ยุบพรรคภูมิใจไทยนั้นล่าสุดนะครับมีรายงานว่าวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเจ้าตัวจะไปยื่นที่กกต.เวลา สิบห้านาฬิกา โดยยังไม่แน่ชัดว่าจะมีการมอบให้ทีมกฎหมายมายื่นหรือว่าจะมายื่นด้วยตนเองคุณผู้ชมก็จะได้ติดตามความคืบหน้ากันในวันนี้นะครับช่วงบ่ายในรายการข่าวของช่อง เจ็ด เอช ดี ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงของรายการข่าวเย็นเนาะ
ค่ะ
นะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ